مشرقة بالضياء.
مدينتي شارقة مشرقة بالضياء، مفعمة أرجاؤها بنكهة الأتقياء.
تزرع فينا مثلا بها معاني الإباء، أنعم بها من وطن لا يعرف الكبرياء.
مشرقة بالضياء.
مدينتي فاضلة
ذو الفضل قد شادها، شامخة تسمع أقصى الأرض إنشادها، مشرقة بالضياء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
صدق الله العظيم.
ความหมายตามนัยยะแห่งพระพจนาที่ได้ประกาศมานั้นเป็นพระดำรัสของพระผู้เป็นเจ้าแก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขณะที่ท่านเผยแผ่หลักธรรมของพระองค์ในช่วงแรกๆอยู่ที่มหานครมักกะฮ์ เป็นการทรงมอบหมายให้ท่านนบีนำพระพจนาถของพระองค์ตักเตือนผู้กระทำความผิดทั้งหลาย ที่หวาดกลัวผลอันจะเกิดแก่พวกตน ในฐานะที่ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำเหล่านั้น เพื่อให้ทราบว่า เมื่อถึงวันฟื้นคืนชีพพวกเขาจะต้องถูกรวบรวมไปรับการตัดสินการกระทำของพวกเขาจากพระผู้เป็นเจ้า โดยจะต้องรับผิดชอบเองทั้งหมด เพราะจะไม่มีผู้ใดช่วยเหลือหรือไถ่โทษแทนได้ ทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับพระผู้เป็นเจ้าเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น การเตือนเช่นนี้ก็เพื่อให้พวกเขาสังวรตนอยู่ในพระบัญญัติของพระองค์ และสำรวมตนให้ละเว้นจากการกระทำความชั่ว ซึ่งพระผู้เป็นเจ้าทรงมีพระบัญญัติห้าม อย่างไรก็ดี คำเตือนนี้จะมีผลก็แต่สำหรับผู้สำนึกผิดและคิดจะกลับตัวเท่านั้น
รายการโลกมุสลิมสนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง
โรงเรียนบางอ้อศึกษา โรงเรียนพาณิชยการบางอ้อ มูลนิธิดำรงผล
ช่วงธรรมนูญชีวิต
สนับสนุนโดยโรงแรมนูโวซิตี้ โรงแรมมุสลิมระดับสี่ดาวในย่านบางลำพู
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของพระผู้เป็นเจ้าพระผู้ทรงกรุณายิ่งพระผู้ทรงเมตตายิ่ง อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอพระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดประทานสันติความปราณีและความจำเริญแก่ทุกท่านครับ ท่านผู้ชมครับในสัปดาห์นี้ช่วงธรรมนูญชีวิตก็จะเป็นการตอบคำถามที่ท่านผู้ชมกรุณาสอบถามมานะครับ และวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่กรุณาสละเวลามาเป็นผู้ตอบคำถามของท่าน ก็เป็นคอตีบหรือธรรมปาฐกประจำมัสยิดอัลอาติกกรุงเทพมหานครครับ แล้วท่านก็สำเร็จทางด้านชะรีอะห์หรือนิติศาสตร์อิสลามจากสถาบันนะฮ์ฎอตุลอุลามะเมืองลัคเนาประเทศอินเดียครับ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับวิทยากรผู้สละเวลามาเป็นผู้ตอบคำถามของท่านนะครับอาจารย์มุริดทิมเสนครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อาจารย์ครับคำถามสำหรับเดือนนี้มาจากคุณไมตรีเขตบางพลัดกรุงเทพมหานครครับ
ครับ ครับครับ
ถามว่าข้อแรกนะครับ
ฮะ
อาจารย์บางท่านบรรยายว่า อิสลามห้ามผู้ศรัทธาฟังเพลง
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เท่ากับห้ามเล่นดนตรีด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วทำไมในประเทศอาหรับจึงมีนักร้องนักดนตรีอาชีพด้วยล่ะครับ
อ๋อครับ
ครับ
เอ่อต้องแบ่งประเด็นนิดหนึ่งนะครับอาจารย์เพลงหรือนาชีตเนี่ย
ครับ ครับ
นาชีต เป็นที่อนุญาต
ครับ
บทกลอนกาบกลอนแล้วเราก็ ร้องมาเป็นทำนอง
ครับ
แต่ที่เขาห้ามก็คือที่หลักการศาสนาห้ามคือคือเครื่องดนตรี ที่มีมาประกอบนาชีต
ทุกชนิด
ทุกชนิดที่มาประกอบเพลงอันนี้ห้าม
ครับ ครับ
อยู่ในซอฮีฮ์ของอิหม่ามบุคอรี นะครับนบีบอกว่าลายากูนันนามินอุมมะตีอักวามุน เอ่อนบีบอกว่า ประชาชาติของฉันเนี่ยอุมมะตี
ครับ
อันนี้นบีไม่ได้พูดถึงต่างศาสนิกนะครับนบีพูดถึงอุมมะของฉันประชาชาติของอักวามุนจะมีกลุ่มหนึ่งยัสตะฮิลลูนะทำให้ฮาลาล
ครับ
ทำสิ่งนี้ให้ฮาลาลอะไรบ้างครับอัลฮิรอ ก็คือซินา นะครับวัลฮารีดผ้าไหม
ครับ
วัลคอม สุรา แล้วก็สุดท้ายคือวัลมาอาซิฟเครื่องดนตรี
อืม
อันนี้ชัดเจนเลย
ครับ
ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งของของประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดจะทำให้เครื่องดนตรีเป็นที่ฮาลาลแสดงว่าเครื่องดนตรีนั้น
ครับ
ไม่ฮาลาล
ครับ
ไม่ฮาลาล นั้นนาชีตร้องได้นาชีตที่มีความหมายดีๆแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงสมมุติ
ครับ
อย่างนี้เราร้องได้เพราะไม่ขัดกับหลักการของศาสนาแต่ต้องไม่มีดนตรี
ครับ ครับ
แต่พอดีดนตรีเข้ามาเมื่อไหร่ก็เป็นที่ต้องห้ามเมื่อนั้น
ครับ
นะครับทีนี้ผู้ถามถามว่าแล้วอาหรับเนี่ยซาอุดีเนี่ยก็มีนักร้องมีเครื่องดนตรี
ครับ
ต้องถามอาจารย์แล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะว่าประเทศซาอุดีอาระเบียเป็นเป็นหลักฐานทางศาสนาไหมครับ
ครับ
ไม่เป็นฮะหลักฐานทางศาสนาก็คืออัลกุรอานและก็หะดีษ
ครับ
ฉะนั้นประเทศหรือความเป็นอาหรับไม่ใช่เครื่องหมายการค้าหรือไม่ใช่หลักฐานที่จะมาอ้างอิงว่าเมื่อเขาทำได้สิ่งนั้นต้องเป็นที่อนุญาตตามหลักการของศาสนาอันนี้เข้าใจผิดนะครับ
ครับ คืออยู่ที่หลักฐาน
หลักฐานใช่
อยู่ที่บทบัญญัติ
ครับ
ไม่ได้อยู่ที่ว่าใครทำหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ถึงแม้โต๊ะครูเล่นกีตาร์
ครับ
โต๊ะครูก็ผิด
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นไงไม่ใช่โต๊ะครูเล่นกีตาร์แล้วจะเป็นสิ่งที่ฮาลาลไม่ใช่
ครับ ครับ
ครับ
แล้วมีคำถามต่อไปความจริงเมื่อเมื่อกี้นี้อาจารย์พูดถึงนาชีตแล้วนะครับ
ครับ
คือบอกว่าอาจารย์ท่านนั้นบอกว่าถ้าเป็นนาชีตก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ความจริงนาชีตก็เป็นเพลงเหมือนกัน อาจารย์มีความเห็นอย่างไร
ก็ นาชีตกับเพลงคืออันเดียวกันแหละครับ
ครับ
นาชีตก็คือเป็นบทกลอนกาบกลอนเพลงก็เหมือนกัน
ครับ
แต่เพลงที่เราพูดในในความเป็นคนไทยที่เข้าใจกันก็คือเพลงที่มีดนตรี
ครับ
ฉะนั้นเพลงใดก็ตามที่ไม่มีดนตรีความหมายของเพลงนั้นเนี่ยไม่ขัดกับหลักการของศาสนา
ครับ
อันนี้เราสามารถร้องได้พรำออกเอ่อพึมพำออกมาได้อะไรได้
ครับ
เนี่ยทำอะไรได้หมดนะครับแต่ถ้าหากว่ามันมีดนตรีเข้ามาเมื่อไหร่ถึงจะผิด
ครับ
ถ้าเป็นนาชีตไม่มีดนตรีแต่ในเนื้อหาเป็นสิ่งที่ฮารอมเช่นมาชวนกันกินเหล้ามาชวนกันทำซินา
หรือเป็นความรักความใคร่อะไรอย่างนี้ครับ
อย่างนี้ ถูกต้องครับถ้าไม่มีดนตรีก็ผิดเหมือนกัน
ครับ
อ่าตรงนี้เป็นต้น
อาจารย์ครับ ผมขออนุญาตเรียนถามต่อว่า
ได้ครับ
ถ้าเผื่อในกรณีที่เป็นอย่างนี้เนี่ย สมมุติว่าเป็นการร้องนาชีต
ครับ
แต่บังเอิญเป็นคนที่เป็นสาวแล้ว ขึ้นไปร้องบนเวทีอย่างนี้
ครับ ครับ
หรือร้องบันทึกเสียงเนี่ย อย่างนี้จะเหมาะสมไหม
ครับ เอ่อเรื่องนี้ก็มีเงื่อนไขอีก
ครับ
ถ้าของมุสลิมะหรือสตรีมุสลิมเนี่ย
ครับ
ถ้ายังไม่อาเกนบาเล็กยังอนุญาตให้ร้อง
ครับ
ในชีตนะที่ไม่มีดนตรีเนี่ยแหละอนุญาตหลักการศาสนาแต่ถ้าเป็นมุสลิมะเนี่ยยังอนุญาตให้ร้องแต่ตราบใดก็ตามท่านนางอาเกนบาเล็กแล้วกล่าวคือนางมีรอบเดือนแล้ว
ครับ ครับ
นะครับอย่าว่าแต่ขึ้นเวทีเลยครับอัดใส่เทปก็ไม่ได้
ครับ
เพราะเสียงจะเป็นฟิตนะ
ครับ
นะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับที่กรุณาสละเวลามาให้ความรู้ที่มีคุณค่าอย่างยิ่งนะครับ
ครับ ยินดีครับ ครับ ครับ
ยะซากัลลอฮุคอยรอน
ครับ
ขอพระพุทธเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดประทานคุณความดีตอบแทนแก่อาจารย์ และขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ เพื่อจะได้เป็นที่พึ่งแก่ผู้ใฝ่รู้
ครับอามีนครับ
และอยากจะรับรู้แนวทางที่ถูกต้องต่อไปนะครับ
อามีนครับ
ท่านผู้ชมครับ นอกจากท่านจะชมการตอบปัญหาของอาจารย์มุริดทิมเสน ในรายการนี้ในสัปดาห์ที่สามของเดือน หรือถ้าเผื่อเดือนไหนมีห้าสัปดาห์ก็จะเป็นสัปดาห์ที่สี่เนี่ยนะครับ ท่านสามารถเข้าไปเพื่อที่จะอ่านคำถามคำตอบต่างๆ ของอาจารย์มุริดได้ครับ ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มูริด ดอท คอม ครับ มูริดคือ เอ็ม ยู อาร์ อี อี ดี นะครับ หรือท่านจะดูผ่านเว็บไซต์ของ MuslimworldThailand คือของรายการโลกมุสลิมนี้ก็ได้ครับ จะมีที่สำหรับให้ท่านคลิกต่อเข้าไปในเว็บไซต์ของอาจารย์มูริดครับ ช่วงเวลาธรรมนูญชีวิตวันนี้หมดลงเพียงเท่านี้ครับ หลังจากนี้เชิญพบกับคุณอริยามินยีในช่วงของเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่าได้ต่อไปครับ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต รับรองจะติดใจ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมในช่วงของเส้นทางชีวิตมุสลิมตอนกินดีมีคุณค่าค่ะเพื่อเสนอเรื่องราวทางด้านอาหารและโภชนาการตามหลักการอิสลามและเช่นเคยนะคะท่านที่กรุณามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะท่านเป็นแพทย์เฉพาะทางภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์และวชิรพยาบาลวิทยาลัยกรุงเทพมหานครและท่านยังเป็นผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลจิงกันดาขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแพทย์หญิงจินตนาโยธาสมุทรค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
คุณหมอคะพูดถึงอินทผลัมแล้วนะคะเดี๋ยวนี้แพร่หลายนะคะโดยเฉพาะในเมืองไทยเนี่ยไม่ว่าพี่น้องไทยพุทธไทยมุสลิมหลายๆศาสนิกก็ทานกันเพราะว่าทราบถึงคุณประโยชน์แล้วก็การเผยแพร่เกี่ยวกับความรู้ทางด้านอินทผลัมเนี่ยมากมายหลายด้านนะคะตอนนี้อยากจะเรียนถามในแง่ของอินทผลัมที่เราทานนะคะระหว่างอินทผลัมดิบกับอินทผลัมสุกนะคะก็บอกว่ามีหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในหนังสือเล่มหนึ่งนะคะได้กล่าวไว้ว่าจงรับประทานอินทผลัมดิบเนี่ยร่วมกันผลออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือ <coughs> อินทผลัมดิบเนี่ยนะคะก็หมายถึงว่าอินทผลัมนี่มันจะใกล้สุกเต็มที่นะคะมันก็คือสุกเต็มที่นะคะเพราะว่าการเติบโตของอินทผลัมเนี่ยผลของมันมันจะมาเติบโตเป็นสี่ระยะด้วยกัน
อร่อย ค่ะ
ตั้งแต่อินทผลัมอ่อนจนกระทั่งมาถึงอินทผลัมที่สุกครึ่งดิบครึ่งซึ่งตรงนี้เรารับประทานได้จนกระทั่งเราทิ้งไว้แล้วมันก็เป็นอินทผลัมแห้ง
ค่ะ
ไอ้ตรงที่เป็นอินทผลัมสุกครึ่งดิบครึ่งเนี่ยมันจะอร่อยแต่ว่าฤทธิ์ของมันเนี่ยมันจะเป็นฤทธิ์เย็น
ค่ะ ค่ะ
ตรงข้ามกับ
อินทผลัมแห้ง
อินทผลัมแห้ง อินทผลัมแห้งนี่มันจะร้อนและมันจะชื้นด้วยแต่ถ้าเป็นอินทผลัมสุกครึ่งดิบครึ่งเนี่ยมันจะเย็นแล้วมันก็จะแห้ง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรารับประทานร่วมกันเนี่ยมันก็จะได้ผลทั้งสองอย่างนั่นก็คือได้จะได้ทั้งความความเย็นกับความร้อนมาเจอกันเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมันอยู่ในสภาพของสมดุลนะ
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเผื่อรับประทานอย่างเย็นมากไปก็ไม่ดีร้อนมากไปก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นก็ถ้าทานร่วมกันสองอย่างก็จะทำให้ร่างกายเราสดชื่น เพราะว่าในในอินทผลัมเนี่ยมันมีสารอาหารมากมายเลยแต่ว่าไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ
ค่ะ
คือมันมีทั้งโปรตีนมีทั้งคาร์โบไฮเดรตมีแป้งมีไขมันแต่ว่าไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็ยังมีแร่ธาตุมากมายแร่ธาตุที่สำคัญก็คือเหล็ก นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เลือดจางเนี่ยก็ถามว่าเออจะรับประทานอะไรดีนะก็อาจจะแนะนำให้เขารับประทานอินทผลัมเยอะๆเพราะนั้นเลือดจางก็จะดีขึ้นเพราะว่า ในอินทผลัมมันมีแร่เหล็ก เพราะแร่เหล็กนี่มันมันจะช่วยเพิ่มเลือดได้นะคะนอกจากนั้นในอินทผลัมเองเนี่ยก็ยังมีกรดอะมิโนโทรปินซึ่งมันจะเหมือนกับเอในกล้วยในโยเกิร์ตเนี่ยจะมีกรดอันนี้ค่ะซึ่งกรดอะมิโนโทรปินเนี่ยมันจะทำให้
ค่ะ ค่ะ
เเวลามันเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยมันไปกระตุ้นฮอร์โมนตัวหนึ่งซึ่งชื่อว่าเซโรโทนิน
ค่ะ
เซโรโทนินเนี่ยเวลาที่เราต้องการหลับลึกเนี่ยนะหรือต้องการอยากจะหลับเนี่ยมันจะมีการหลั่งของฮอร์โมนตัวนี้ออกมาเพราะฉะนั้นเวลาเรานอนที่เย็นๆเงียบๆเนี่ย เราจะรู้สึกว่าอยากหลับง่วงนอนเพราะว่ามีการหลั่งสารเซโรโทนินออกมาแล้วก็จะหลับลึกแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายสบายเพราะฉะนั้นเจ้าอินทผลัมเนี่ยออกฤทธิ์เป็นตัวนี้ค่ะเพราะมันมีกรดอะมิโนโทรปินแล้วว่าพอเวลาเราทานปั๊บเนี่ยจะรู้สึกว่าง่วงอยากจะนอน
ก็ดีเหมือนกันนะคะได้พักผ่อนแล้วก็มีความสุข
ได้พักผ่อน ใช่
เต็มที่ด้วยนะคะ
และมีสารอาหารมากมายทีเดียวค่ะ
ค่ะคุณหมอคะและอีกกรณีหนึ่งตามหะดีษเนี้ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ เอ่อท่านหมายถึงว่าอินทผลัมดิบซึ่งทั้งมันเป็นทั้งเย็นและแห้งด้วยแล้วก็ส่วนอินทผลัมแห้งนั้นน่ะจะร้อนแล้วก็ชื้นเมื่อนำมารวมกันเนี่ยจะเกิดจะเกิดเป็นผลดีอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ
ขอต่อยอด
คือถ้าเรา ไปอ่านหะดีษเนี่ยนะคะ ท่านหญิงไอชาเนี่ยภรรยาของท่านศาสดามูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เอ่อท่านศาสดาเคยแนะนำว่าเธอจงรับประทานอินทผลัมสุกครึ่งดิบครึ่งสิ ปรากฏว่าพระนางไอชาเนี่ยรับประทานอินทผลัมชนิดสุกครึ่งดิบครึ่งก็คือหมายถึงว่ายังยังไม่ใช่
ยังไม่สุกเต็มแห้งยังไม่แห้ง
แห้ง อ่าตรงเนี้ยปรากฏว่าท่านหญิงไอชาเนี่ยเดิมท่านเป็นหญิงร่างเล็กแล้วก็ผอมบาง พอรับประทานไปแล้วเนี่ยท่านอ้วนท้วนสวยงาม ผิวพรรณดีเลยเพราะฉะนั้นเออจะเห็นว่าอินทผลัมชนิดนี้ ทำให้ผิวพรรณดี แต่ว่าอินทผลัมชนิดแห้งมันร้อนชื้นตรงนี้ค่ะจะไม่เหมาะสำหรับคนที่ว่าร่างกายร้อนเกินไป เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ต้องการความร้อนจากอินทผลัมแห้งชื้นเนี่ย ก็ควรจะรับประทานครึ่งครึ่งของมัน คือบกคือรับประทานทั้งสองอย่าง คือรับประทานคละคละไปค่ะ
คลาคลาไป มีคุณมหาศาลเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พูดถึงปัจจุบันนี้อินทผลัมสดนะคะที่คุณหมอพูดนะคะเวลาคนไทยเราเดินทางไปทำฮัจญ์หรือว่าไปอุมเราะห์ก็ขนกันมาตามฤดูกาลแล้วก็จะเห็นว่าผลจะแข็งเราจะทานได้ถ้าอยากจะให้คุณประโยชน์จริงๆก็รอให้เขาครึ่งสุกครึ่งดิบหาซื้อง่ายราคาก็ไม่แพงด้วย
ค่ะ
ทุกศาสนิกก็สามารถทานได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณคุณหมอมากเลยค่ะขอพระเจ้าประทานคุณความดีตอบแทนคุณหมอด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะช่วงต่อไปเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ไปเข้าสู่ช่วงของครัวฮาลาลกันค่ะ
รายการโทรทัศน์โลกมุสลิมร่วมกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น จัดทำโครงการเสียงสารติเพื่อให้บริการบนโทรศัพท์มือถือของคุณแล้ววันนี้ ให้บริการข่าวสารจากโลกมุสลิมผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ภาษาไทยทุกวัน เนื้อหาสาระของข่าวมีทั้งเวลาละหมาดของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันต่อไป ข่าวผู้เสียชีวิตหรือการละหมาดญะนาซะห์ ข่าวสถานการณ์สำคัญในรอบวัน ข่าวบริการประชาสัมพันธ์งานกุศล สมัครได้ที่ call center ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง สี่ สอง สี่ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ค่าบริการ ยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น ทดลองใช้ฟรี สิบห้า วัน
ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ท่านผู้ชมคะสัปดาห์นี้ช่วงครัวฮาลาลอยู่ที่ร้านข้าวซอยพัฒนาการ หกสิบเอ็ด แล้วก็ข้างๆของอารยาก็คือคุณมาเรียมเสมสมบุญนะคะ ที่เป็นผู้จัดการและก็เจ้าของร้านค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
นะคะมาเรียมคะอย่างที่บอกว่าสัญลักษณ์ของร้านเราเนี่ยมีทั้งของขายของที่ระลึกและของอาหารภาคเหนือวันนี้เหนือแท้ๆแล้วก็เป็นที่รู้จักกว้างขวางเป็นอะไรคะ
ข้าวซอยค่ะร้านเราขายข้าวซอยขึ้นชื่อก็ต้องโชว์ข้าวซอยค่ะ
ข้าวซอย อ่าข้าวซอยและที่สำคัญเส้นจะเป็นเส้น
เส้นเราจะใช้เส้นทางเหนือเลยคือเส้นกลมนะคะเป็นเส้นข้าวซอยแท้ๆค่ะ
เส้นเขาเรียกเส้นบะหมี่ไข่
ใช่ค่ะ
เส้นบะหมี่ไข่นะคะ
บางคนอาจจะมาบอกว่าข้าวซอยทำไมไม่เป็นข้าวทำไมเป็นเส้น สูตรของมันมีมากมายนะคะเครื่องของแกงข้าวซอยนะคะก็จะมีน้ำมันหนึ่งคือน้ำมันนะคะไก่ค่ะเราจะใช้เป็นโคนปีกนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
พริกผงแดง
จะเหมือนกับพริกที่แบบเป็นตำรับของอาหารอินเดียเขาอาหารพริกผงแดงที่เห็น
ใช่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 แล้วก็จะมีผงกะหรี่ค่ะสิ่งสำคัญจะขาดไม่ได้ก็คือผงเรียกผงมาสลา รากผักชีกระเทียมแล้วก็ขิงนะคะแล้วก็จะมีเครื่องปรุงอย่างก็เกลือแล้วก็ซอสนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขาดไม่ได้เลย
แล้วก็ขาดไม่ได้อีกอย่างคือกะทิ อ่า
ถ้าผัดก็ใส่น้ำมันถั่วเหลืองนะคะตามด้วย
รากผักชีกระเทียมแล้วก็ขิง
ปั่นนะคะ
ค่ะเอาไปปั่นค่ะ ทุกอย่างเลยนะคะผสม
อันนี้เป็นผง
ผงมัสลาค่ะ
กลิ่นเครื่องเทศโปรยมาแล้วค่ะแต่ไม่แรงมากนะคะเพราะว่าข้าวซอยเนี่ยถ้าท่านผู้ชมไปเที่ยวทางภาคเหนือนะคะจะตามหาร้านข้าวซอยกันตอนนี้ตอนอยู่กรุงเทพเราก็ยังมีร้านข้าวซอยให้เลือกแล้วนะคะ นี้อยู่ในกระบวนขั้นตอนของการผัดเครื่องนะคะ
จะใส่ไก่ไปเลยนะคะ
ค่ะ จะโกยมาแล้วค่ะกลิ่นข้าวซอยนี่ก็ไม่ใช่ว่ากลิ่นเครื่องเทศแรงอะอย่างที่บอกท่านผู้ชมนะคะแต่ว่าเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขามีเครื่องเคียงอะไรต่างๆอย่างที่บอกอะค่ะ ทางร้านจะเน้นกะทิสดนะคะเพราะฉะนั้นกะทิสดจะได้ความหวานนะคะแล้วก็กะทิธรรมชาติเนี่ยเป็นกลิ่นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เดี๋ยวเราก็จะปรุงนิดนึงนะคะ
ค่ะ
โดยการใส่ซอสนะคะ
เพิ่มความหอมของเขานะเพิ่มเสน่ห์
ค่ะ เกลือนิดนึง
ได้ที่หรือยังคะคุณมาเรียม
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ
โอเคนะคะขอเส้นด้วยค่ะโอเค
ร้อนสุดๆแล้วต้องทานเลยนะคะอย่างเงี้ยใส่เครื่องปรุงก็เรียบร้อย
ค่ะ
หนึ่งชามใช้
สองชิ้นค่ะ
สองชิ้นนะคะ
ค่ะ อันนี้คือกะทินะคะ
เติมกะทิเข้าไปอีกนะคะ
ค่ะ
กะทิก็จะได้ความหวาน ค่ะ
แล้วก็จะมีเส้นโรยหน้านะคะ
เส้นโรยก็คือเป็นเส้น
อ้าวอันนี้ค่ะเป็นเส้นกรอบเนี่ยแหละค่ะคือค่ะก็คือเราจะ
อันนี้ก็คือใส
ผักกาดดอง่ค่ะ
ผักกาดดองนะคะอันนี้คือหอมแดงซอยรวมกับผักชีนะคะแล้วก็
ค่ะใหม่ๆแล้วก็มะนาวค่ะ
มะนาว
มาร้านนี้หาน้ำส้มไม่ได้นะคะ
อันนี้มือล้างสะอาดแล้วนะคะก็บีบมะนาว
ค่ะ
ชิมน้ำเป็นหลักค่ะเพราะเส้นของเขาเนี่ยได้ชิมแล้วว่าเหนียวแล้วก็อร่อยค่ะ อันนี้ต้องเติมหวานอีกนิดนึงเพราะตัวเองจะชอบหวานกับเค็มเปรี้ยวอันนี้ก็แล้วแต่รสชาติแต่ความหอมแล้วก็กลิ่นเครื่องเทศเนี่ยไม่แรงเลยนะคะทานได้เลยค่ะ
อ่าได้ค่ะ
บริการของทางร้านเนี่ยเปิดกี่โมงถึงกี่โมงหยุดวันไหนอะไรยังไงแล้วก็มีรายละเอียดสินค้าที่เป็นของที่ระลึกที่ทางเหนืออยู่นะคะมีอะไรบ้างอะคะ
ค่ะร้านข้าวซอยเมืองทองนะคะเปิดประมาณเก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะ นะคะแล้วก็ของฝากทางร้านที่มีประจำก็คือน้ำพริกหนุ่ม
ค่ะ ค่ะ
น้ำพริกอ่องค่ะ
แล้วก็ร้านก็นั่งสบายๆเสมือนมานั่งทานข้าวในบ้านสบายๆที่สำคัญนะคะต้องโทรมาก่อนนิดนึงถ้าอยากทานอะไรเผื่ออะไรขาดเหลือแล้วก็นอกจากนั้นอาหารธรรมดาก็มีใช่ไหมคะข้าวหมก
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ มีข้าวหลักๆของทางร้านก็มีข้าวซอยเนื้อซอยไก่ข้าวหมกเนื้อหมกไก่น้ำเงี้ยวซุปเนื้อซุปไก่สลัด
นะคะ
ค่ะ
ก็หลากหลายค่ะเป็นอาหารอิสลามด้วยนะคะยังไงร้านมุสลิมนะคะก็ต้องมีอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ตรงนี้อยู่ด้วยตรงนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะขอพระเจ้าประทานคุณความดีตอบแทนแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ขอประทานริสกีให้ทางร้านเยอะๆนะคะ
ค่ะอามีนค่ะ
จะได้เจริญรุ่งเรืองค่ะ
ค่ะอามีนค่ะค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็ทางรายการช่วงครัวฮาลาลมีผลิตภัณฑ์มาฝากค่ะ
ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง
ค่ะ
ให้กับทางร้านข้าวซอยเมืองทองค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะอาริยาแล้วก็คุณมาเรียมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ คำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ ข้าวซอยไก่ใช้เส้นอะไร ก เส้นเล็ก ขอ เส้นบะหมี่ไข่ ส่งคำตอบมาตามชื่อและที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้นะคะ ท่านที่ตอบถูกจะได้รับชุดของขวัญผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองหนึ่งชุดค่ะ
คนที่จะอยากต้องการลดเบาหวานโดยที่ไม่ต้องใช้ยาเนี่ยมันจะมีอยู่สี่เรื่อง นะคะเรื่องหนึ่งก็คือการใช้น้ำส้มสายชูในการรักษาโรคเบาหวานเพราะว่าน้ำส้มสายชูเนี่ยมันมีฤทธิ์ในการที่จะทำให้น้ำตาลลดได้
เป็นรายการอาหารที่มีชื่อของเพื่อนบ้านเราที่น่ารักนะคะชื่ออะไรคะรายการอาหาร
ก๋วยเตี๋ยวแห้งเนื้อแดงสูตรพม่าค่ะ
สูตรพม่านะคะ
เราจะใช้ผักชีฝรั่งค่ะ
เนี่ยแหละค่ะคือความแตกต่างความเหมือนที่แตกต่างนะคะ